สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในช่องนาย หมอล้าน channel นะครับผม วันนี้ไปตลาดอีกเช่นเคยนะครับ เอารถไปดีกว่าวันนี้ เหนื่อยเดินนะนะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันที่รถเนาะไป ไปกัน ครับเพื่อนๆแล้วเราก็เดินมาถึงรถแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ จะไปตลาด <laughs> บางกะปิเหมือนเช่นเคยนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็ วันนี้วันอาทิตย์ ตลาดน่าคนน่าจะเยอะนะเพื่อนๆเอ่อคือผมจะถ่ายเท่าที่ ถ่ายได้นะครับเพราะว่า วันเสาร์อาทิตย์นี่คือคนเยอะมากในตลาดนะครับ โอเคเพื่อนๆยังไงเราก็จะ ลองมาดูเนาะ ไปไปตลาดกัน
ไม่ถึงค่ะชั่วโมงสี่สิบห้าบาท ได้กินได้เรียกได้หวยมา แล้วชื่ออะไร เอ๊ะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรอะคุณ เอาเราเราไม่มี มาแล้วลูกค้ามาแล้ว
เดี๋ยวไปเจอกันที่รถนะครับเพื่อนๆไปกลับไปที่รถกัน เพื่อนๆเราก็มาถึงลานจอดรถที่โลตัสแล้วนะฮะ หลังจากที่ไปเดินตลาดโอ้ เหงื่อเต็มเลย เสื้อเปียกหมดเลยเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านกันดีกว่าเนาะ ไป ไปที่ร้านกันดีกว่าขึ้นรถกัน เสื้อเปียกหมดเลย เหงื่อ ก็ แดดไม่ค่อย แรงเท่าไหร่นะเพื่อนๆแต่ เหมือนมันอบอ้าวยังไงไม่รู้อะ โอเค ไม่พูดเยอะแล้วฮะไปกลับไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกัน เปิดแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะถ่ายท้องฟ้าให้ดูอีกทีนึงนะครับวันนี้เพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเย็นผมจะถ่าย บรรยากาศ ตอนเย็นให้เพื่อนๆได้ดู ร้อนมากเลยเสื้อเปียกหมดเลยเพื่อน มันไม่ยอมแห้งแล้วนะเสื้อนี่ ยังไงผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามกดแชร์กดไลค์ ในคลิปของผมนะฮะ กับช่อง YouTube นายหัวล้าน Channel โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันเนาะ ตอนเย็น สวัสดีครับ